พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวัชราจารย์ไพศาลศาสนกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีหลวงปู่พัดปุญญกาโมวัดธารทหารจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวัชราจารย์ไพศาลศาสนกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีหลวงปู่พัดปุญญกาโมณวัดธารทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่พัดปุญญกาโมเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่บ้านสะทะเลตำบลย่านมัดซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เป็นบุตรของนายพุทธและนางแก้วก้อนจันเทศอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดสะทะเลโดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์หลวงพ่อยอดวัดเขาแก้วเป็นพระอุปชาหลวงพ่อการวัดเขาแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการชูวะวัดสะทะเลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าปุญญกาโม ทั้งนี้มีพระบรมราชโองการประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ระบุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระครูนิวิตบุญญากรหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนวัดธารทหารจังหวัดนครสวรรค์เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ไพศาลศาสนกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดธารทหารจังหวัดนครสวรรค์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆารักษ์หนึ่งพระครูสมุหะหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง